ฮัลโหลครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการอุทธรณ์ในเซิร์ฟต่างประเทศต่างๆนะฮะ ซึ่งวันนี้นี่ผมจะมายกตัวอย่างเซิร์ฟเซิร์ฟที่ผมจะทำคลิปแล้วกัน เรามาถึงนะฮะ เราก็เขียนตรง Hypixel นะฮะ อ่า อ่า นี่ Hypixel เลยทีเดียวเชียวแหละ อ่า เขียน Hypixel ปุ๊บเนี่ย เด้งมาเว็บแรกเลยก็ แล้วก็กดไปเลย รวดเร็วแต่ไม่รีบร้อนครับ <laughs> คอมผมช้าไงก็เลยไม่รีบร้อนนะฮะ มาถึงเนี่ยเราก็ต้องล็อกอินตรงนี้ก่อน อ่า ล็อกอินตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ล็อกอินตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปตรง support พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ย เราก็ต้องล็อกอินเหมือนเดิมอะเพราะว่ามันเหมือนจะแยกกันมั้ง ไม่น่าจะใช้รหัสเดียวกันแหละ แต่ต้องล็อกอินสองรอบประมาณเนี้ย อ่า พอเข้ามาถึงเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาแล้ว ตรงนี้แหละที่ประเด็นสำคัญของเรา <laughs> ประเด็นสำคัญของเรานะฮะ คือแบรนด์ Apple Apple สักอย่างนะ Apple Forum ประมาณนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า มาถึงนะสำหรับคนที่โดนอุทธรณ์เอ้ยโดนแบน <laughs> โดนแบน คอมผมช้าก็ต้องทำใจนิดนึง พอมาถึงแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างครับเห็นไหมมันก็จะมีเขียนเขียนบอกว่า how to อะไรเนี่ย แต่อันนี้ก็เราจะมาแบบ เอ่อย่อเนื้อหาเลย แล้วก็กดตรงนี้เลยกรึบ พอกดตรงนี้เสร็จแล้ว โอ้โห แม่งเด้งมาเลย spoil ลบก่อน เมื่อกี้ผมทำคลิปแล้วมัน fail ไง ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบนึง อ่า สมมติว่าเรากดมาแบบเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย เข้ามาหน้าต่างนี้เลย แล้วเราก็ เอ้า ต้องเขียนอะไรบ้างอ่ะ เออ แล้วก็กดตรงนี้ให้นะ แล้วมันมีไกด์สอนเราอยู่ อ่า ซึ่งบางคนแบบ เข้ามาปุ๊บเนี่ย เอ้า ภาษาอังกฤษหมดเลย ผมแปลไม่ออก อ่า ผมมีวิธีอย่างแรกเลยก๊อปลิงก์ตรงนี้ครับ เข้ามาใน Google แปลภาษา ทุกคนน่าจะเข้าเว็บนี้เป็นอ่ะ เด็กไทยน่าจะใช้กันบ่อยนะฮะ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ มาตรงเครื่องมือการแปลเว็บไซต์ครับ แล้วก็ไปตรงเพิ่มในเว็บไซต์ของคุณเลยไหม ก็จะเป็นปลั๊กอินที่ขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ ผมใช้ปลั๊กอินไม่ดีเลย AdBlock <laughs> แล้วก๊อปมาวางอะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีตั้งค่านะ เพื่อนๆสงสัยอะไรก็ลองตั้งค่าดูฮะ มันเป็นภาษาไทยนะฮะ หรือบางคนใช้ภาษาอังกฤษก็ อ่า ไม่รู้ <laughs> ก็กดตรงรับโค้ดเลย พอรับโค้ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ พอกดปุ๊บเนี่ยแปลภาษาเลยไหมแปล เป็นภาษาไทยเลยครับ อือหือ ภาษาไทยอ่านง่ายสะดวกนะฮะ แต่ทำไมข้างล่างมันไม่เป็นภาษาไทยนะฮะ เป็น <laughs> มันไม่เป็นภาษาอังกฤษ ไอ้มันเป็นภาษาอังกฤษ โอเค เป็นภาษาไทยแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเลื่อนลงมาถึงตรงนี้นะฮะ คุณจะต้องมีบัญชีฟอรัมเพื่อโพสต์หัวข้อใหม่นะฮะ เลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะ ที่เราจะต้องใส่ไว้ในคอลัมน์ของเรา อ่า เดี๋ยวผมจะลองอธิบายเพื่อนๆฟังนะว่าเพื่อนๆต้องใส่อะไรบ้าง ซึ่งอันแรกเนี่ยเหมือนว่าต้องใส่ชื่อในเกม แน่นอนต้องใส่ชื่อในเกม ไม่งั้นเขาจะ unban ให้เราไงล่ะ อันที่สองเนี่ยเขาก็ถามว่าคุณใช้อะไรในการ เล่น ก็อย่างเช่นแฮกโปรอะไรพวกนี้คุณใช้อะไรถึงโดนแบนมา ถ้าเกิดบางคนไม่มีก็แถๆไปครับถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันไม่ unban ให้นะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ย อ่าเขาถามว่าถ้าเกิดคุณช่วยในการรณรงค์เนี่ย คุณจะทำยังไงประมาณนี้นะ เออคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงในการทำให้โปรมันน้อยลงอ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจความหมายนะ ผมแปลแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะ เพื่อนๆรู้ลองคอมเมนต์ได้ครับสำหรับผู้รู้นะแบ่งปันให้กับคนที่ไม่รู้นะฮะ ส่วนอันที่สี่เนี่ย คุณเคยคุณได้รับการอนุญาตจาก Hypixel ก่อนไหม อ่า คุณก็เขียนไปถ้าเกิดคุณเคยโดนแบนรอบนึงแล้วอ่ะ เออตอนตอนครั้งแรกโดนเจ็ดวันเนี้ย อ่า คุณก็เขียนไปผมเคยได้รับแล้วครับ อ่า แล้วครั้งนี้ของคุณโดนถาวรคุณก็เขียนเขียนไปเลย อ่า คุณเคยได้รับแล้ว ทำไมเราต้องยกเลิกการแบนหรือการ mute ของคุณเราก็เขียนไหมฮะ เราผมขอโทษครับ ผมไม่น่าใช้เลย สัญญาว่าคราวหน้าผมจะไม่ใช้โปรอีกแล้ว ผมรักเซิร์ฟนี้อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เขียนแถๆไปอะ มาถึงแล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกัน อ่า เปลี่ยนภาษาอังกฤษปุ๊บก็ไปวาง ก็ไปวางในคอลัมน์เรานะ ซึ่งหัวข้อคอลัมน์เนี่ยเราก็เขียนไปเลยประมาณนี้มั้ง อ่า เขียนไว้ไงเดีย อ่า อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆนะเพราะเขาอ่านอยู่แล้ว unban นะ unban unban ตามด้วยชื่อฟุกลิสอ่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะว่าต้องเขียนอะไรครับ แต่ก็ ผมก็เขียนออกมาเนี่ยผมเขียนแค่ชื่อมั้งตอนที่ผมโดนแบนครั้งแรกเนี่ยผมเขียนแค่เนี้ย ผมเขียนแค่เนี้ยปุ๊บอ่าเขาก็อ่านแล้ว อ่า พอตรงนี้เนี่ยเลื่อนลงมาแล้วก็ใส่ใส่ไปชื่อในเกม อันนี้ใส่โอ้ทำไมคุณโดน mute จากอะไร อ่าอันนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงยังไง อ่า ตรงนี้เนี่ย คุณเคยได้รับการอนุญาตไหมคุณบอกว่า no ไม่ yes no โอเคได้หมดครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย อ่า คุณก็ใส่ไป อ่า ใส่แถๆไปฮะว่าผมจะไม่ใช้อีกแล้วคราวหน้า อ่า ตอนนี้ก็จะมีอัปโหลดไฟล์นะฮะ พอกดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอัปโหลดไฟล์นี้จะอัพเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้ฮะพอกดเรียบร้อยแล้วไปตรง create thread นะฮะ อันนี้ผมออกเสียงผิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งมาอยู่ตรงหน้านี้นะ ผมขอกดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่า กดตึ๊บ มันอยู่ตรงนี้ครับนะกดแล้วปุ๊บมันจะเด้งตรงนี้เลย มันอยู่ตรงนี้ อ่า ถ้าเกิดใครทำสำเร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะเพื่อนๆ อ่า ขึ้นอย่างนี้นะ ใครโดนแบนก็ทำตามผมเลย ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้นะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมสอนได้หมดเปลือกแล้ว ก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์ได้จริงๆ ก็จบแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดี เย้ บาย